สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจนนี่ รัชนกเปิดใจเผยปมดราม่าทุ่มเงินไม่อั้นจ้างอดีตแฟนหนุ่มทำวิวาห์ล่ม ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวแสนจะอบอุ่นแบบสุดๆสำหรับนักร้องสาวเสียงดีเจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ควงสามียิวฉัตรมงคลสมแก้วร่วมพูดคุยเผยถึงเรื่องความรักที่มีให้กันอย่างเต็มเปี่ยมรวมถึงเรื่องราวดราม่าในอดีตที่เคยเกิดขึ้นประเด็นดราม่าว่าจ้างแฟนเก่าเลิกเอาเงินฟาดหัวว่าเลิกกันไปจริงไหมซึ่งทำเอาสาวเจนนี่ก็ตกใจพร้อมตอบว่าหนูเป็นผู้หญิงหนูมีสมองนะหนูเป็นคนขี้งกมากไม่จ้างแน่นอนเสียดายเงินเรื่องนี้ไม่มีค่าแต่อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจงานเพลงที่ทำร่วมกันกับค่ายหลายคนก็คงตีความไปเป็นเงินมั้งอีกทั้งเธอยังเผยอีกว่าไม่เคยได้ยินข่าวลือเรื่องนี้มาก่อนพร้อมสยบข่าวลือเรื่องอดีตคนรักเก่าด้วยการให้เกียรติหนุ่มยิวที่นั่งอยู่ในรายการว่าไม่เป็นไรตอนนี้ยิวนั่งอยู่ยิวสำคัญที่สุดก่อนจะยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงเป็นข่าวที่คนมโนกันขึ้นมาเองเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆที่ติดตามรับชมอยู่ถึงกับที่จะอดเข้ามาคอมเมนต์ถึงความหวานและความน่ารักของทั้งคู่ไม่ไหวเมื่อเจนนี่ให้เกียรติหนุ่มยิวในครั้งนี้ในทำนองที่ชื่นชมว่าความคิดของเจนนี่และสามีเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุมากชื่นชมมากๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ